เออสปอร์ตจริงๆสปอร์ตกบ
กบขาวใช่ไหม
<laughs>
ครึ่งน้ำครึ่งบก
โอ้ยตีหนึ่งเลย
อบอบ อบอบ
พี่อยู่ตรงกลางพอดีเลย โอ้ยแล้วมันจะมาลงนี้ทำไม
โอ้โหไม่มีปืนเลยพี่ลงนี่พี่
อีกบจ๋า
ไม่มี
อีกบจ๋า
โคตรเกลือ
ฆ่าคนสัก สักคนให้หน่อยสิ
โอ้โหปืนไม่มีชิบหายแล้ว
ปืนไม่มี
กบฆ่าคนให้ผมหน่อยกบ
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
ไปเชิญเลยลงหนึ่งลงลงลง
น็อกน็อก
วันนี้มันมาหาผมแล้วโอ้สวยแล้ว
ฝั่งเนี้ย
โอ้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 ทางนี้มีตัว
นี่ไม่ใช่ลงนี้ไม่ใช่ลงนี้น้องไอ้นี่ลงนี้ลงนี้เนี่ยตามพี่นะ
ออก
โอ้ยดีใจได้เกาะสองแต่ไม่มีดาบได้กระสุนได้อีดาบ
อ่า อ่า
ดาวสอง
อ่าดาวหนึ่ง
เอ้ามันไปไหนวะลงเนี้ย
เอาเอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนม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 า
<laughs>
ในโรงในโรงมีอีกคิวระวัง
เอาตายหมด
ปืนมึงเหรอกูขอใช้แล้วกัน
มันติดพิษมันติดพิษ
ไหนวะ พี่จะบอกพี่ใช้ได้ไหม
มันไม่มีอะไรแล้วหมวย <laughs> พี่หยิบมาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้หัวใจจะวายถ้าไม่มีรถวนมานี่พี่ตายแล้วนะเมื่อกี้
ไทยแลนด์นัมเบอร์วันครับ
ฟาร์มเฟิร์มก็ไม่
อะไรนะครับ
หนูก็มีเหมือนพี่แหละพี่เอ้ย พี่หนูเหมือนพี่เลย
มันติดพิษมันติดพิษเปล่า ยังไม่ตายใช่ไหม
แต่หนูไม่ติด อุ๊ยอุตส่าห์ยิงดักหน้าน้องไอ้ <laughs> กะยิงแบบว่าโดดขึ้นไปมึงโดนแน่อะ
อะปืนอะไรครับ ข้างหน้ามีตัวครับ
นำไม้ โอ้ไม่มีปืน
อืมพี่ดูดีว่าหมวยแล้วพี่มีปืนใหม่
เอาก็เอาก็เอ้ยไอ้คิวคิวคิวอีกตัวนึง
อ้าวดาวดาวดาว
ซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้
ทำให้ทำให้
เอาอ้อมมาอยู่กำแพงมาอยู่กำแพงมาอยู่รั้วมาอยู่รั้ว
ถนัด
พี่หนูไม่มีปืน
นี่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 หมวยหมวยหมวยศพนี้ศพนี้
ได้แล้วพี่ได้แล้วโอเคโอเคโอเค คิว
แม่งมันดีดปืนมันดีดปืนมันดีดมันจะตายแล้วปืนมันดีด
มีอีกตัวนึงข้างหลังพี่ระวังนะ
เห็นแล้ว มันมีปืนอื่นไหมที่ไม่ใช่ไอ้ปืน เอ เอ็น โอ้โหดีที่เป็นไง ไอ้นี่ก็ เอ เอ็น อีกอะ
ใครมียาขอยาหน่อยครับ
ทำไมคิวไม่พูดวะตาเนี่ยพี่มีสี่กล่องมามามาที่พี่เนี่ย คิว นับหนึ่ง
เออเลยเลยเลยพี่ไหม
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
เยี่ยว
ไม่ ไม่พูดเลยจะได้ฟังเสียง
ยัง
อัพเกาะอัพเกาะพี่
คิวบอกสถานการณ์ตึงเครียดทั้งในจอและนอกจอ
อีกตัวหนึ่งมันตายแล้วเหรอวะ พี่
ครับยังไม่ได้ตะคิวเลยครับตอนนี้ ได้ได้ยิงซ้ำ นี่
โอ้โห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 หลอยหลอย
โอ้เออ โอ้โหพี่นันได้ปะ เออ
โอ้ยเกือบตาย เอ็ม พี สี่สิบ ปะทะกับ เอ็ม พีไฟว์
โห
เกือบแย่
พี่ใส่ทรงผมอะไรวะ อ๋อ
มันใส่ตามหมวกอ่ะ มันหมวก
อ๋อ
มันเท่มากๆเลยนะจะบอกให้พี่ยังคิดพี่ก็งงอยู่ตั้งนานมัน มันมันใช่ยังไง แต่หมวกสองอ่ะกำลังเท่
ไอ ไอไอ ไอ อันที่สองอันที่อันที่สองน่ะมันเป็นอะไรนะครับเข่าใช่
กับ
เป็นเป็นทรงพังอ่ะคล้ายๆกับไอ้หมวกอัศวินอ่ะ
ไหมครับ
ลืมไปว่าทำไมไม่ได้ของอะไรเลยวะเอาอัพเกาะกันไปหรือยังตรงนู้นอะ คิวจะว่างไหมเนี่ยถ้าลงจริงๆอะ
ไม่เป็นไร
ธุระเยอะจริง
ไม่ว่างลงก็ลงวันอื่นหรือว่าลงตาอื่นก็ได้
ๆน้องไอทำไมเหลือเล่นเหลือแค่นี้
เลือกอะไรนะครับ
ไปทำอะไรมา
แหลง จำได้ว่าไอขึ้นไป เท่าคิวหรือมั้ง ตอนแรกอะไดมอนด์สามใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็ลงมาแพทแล้วก็
คือขึ้นขึ้นได้สองใหม่แล้วก็ตกลงตกมาใหม่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไปพีกเลย
ผมอยากได้อะไรนะครับแต้มแดงนะครับ ไอที่เอาไปแลกของอะครับ
อ๋อแต่มันต้องขึ้นอันดับให้ได้นะ
ครับ
อืม
ได้ของ
อันนี้ไอ้นี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันตกหรอกครับ
อ๋อ
เล่นยังไงมือก็ไม่ขึ้นนะครับ
พี่นันไปไหน
เดี๋ยวขอเก็บยา อ้าวไม่ใช่ยานี่ว่ากล่องศพ
ของพี่ก็ลองทำแล้ว ได้แรงเออคะแนนแรงเหมือนกัน
โอ้ในโรงงานมีตัวนี่ว่ะวิ่งหนีก่อนหน้าโรงงานสองตัว สองตี้พี่สองตัวมันยิงกัน ดีนะเราอยู่ข้างหลัง
โอ้โอ้โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
เอาเอา
ยิงใครวะ
อ้าวจะ ปวดหัวเลย
เรื่องของเรื่องกระสุน เอ อาร์ มีอยู่สี่สิบนัดเลยจะเข้าไปเอา
ลอยติ
เกือบตาย
มึงลอยตีบักคำ
มันมันยิงเราเหรอมันไม่ได้ยิงเราไม่ใช่เหรอ
โอ้โหมันยิงคมยังวะดาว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 
เปล่าเปล่า
ต้องหัวสองเม็ด
บนโรงงานนะ
เอ้ยไปเอาหน่อยอันเออระเบียงอะ ระเบียงฝั่งขวา
โอเค
โอ้โห
ที่มันยิงโคตรเจ็บเลยความสี่แล้วเนี่ย
เกาะสอง
หมดไป
มีตัวเดียวเหรอเห็นมันยิงกับคนอื่นนะไม่ได้ยิงเรานะทีแรกอะ
น่าจะใช่
ยิงใครวะ
เมื่อกี้ไปลงมาพี่ก็เจอพี่ยิงนะยิงมันได้ทีละเจ็ด
เก็บเสียง
อ๋อมีของเหรอ
ทีละแปดเกาะสาม
ไม่มีอะไรเลย
แต่มันยิงพี่พี่นึกว่ามันใช้ เอส วี ดี ที่ไหนแต่มันใช้แค่นี่เอง ใช้แค่สกามันยิงแรง
โอ้โฮขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จี เอ็ม
ทำไม
ยากล่องแรกครับ
<laughs> จริงปะเนี่ย
ครับ ๆ มียากล่องเดียวอะครับ
คิวพี่เอาพี่ขอเก็บกันนะ มันเป็นยากล่องแรกเหมือนกัน
เอาเลยพี่เอาเลย
เอ้ยไม่มีคนลงว่ะ
อุ้ย
คิวคิว
มีตัว
คิวคิวคิว
อ้าว ดาว ดาว ดาวดาวแล้วครับโอ้อ้าว
คิวอะไรไอ้อย่างตรงนั้นน่ะ
เอาเอาไอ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 
ไปไปสัตว์
อีกนัดเดียวน็อกแล้วนะครับ นั่น ไง
ตั้งใจ
โอ้แม่งชุบ
ตั้งใจว่าจะมายิงนัดเดียวเหมือนกัน
อะไรนะพี่
ตั้งใจมายิงนัดเดียวเหมือนกัน แต่พอดีไม่ได้
โอ้โห มาสเตอร์สามพี่ เมื่อกี้เอาผิงไปให้เต็มที่เลยอะ
สโกป สี่ ครับ
ใครยังไม่ได้พี่เอา ใครยังไม่ได้พี่เอาอะไรวะ
อ้าว หีดหาย
<laughs> เออ เหมือนพี่เลยพี่ก็จะหันมากินเห็ดนั่นแหละ
เห็ดพี่ที่พี่กินไปแน่เลย อย่าไปกินเลยอันนี้มันเห็ดพิษ
อ๋อเห็ดพิษ
ใช่
โย เห็นแม่ง
พี่คิวครับขออัปเกราะได้ไหมครับ
อะไรอะไร
พี่คิวเกราะอะไรครับ
อีกาเซีย
เอ็ม พี สี่สิบ วันนี้มีอันหนึ่งนะ
อ๋อครับ
เอาได้แล้วค่ะ
ทำไมเราไม่เจอกระสุน เอ อาร์ เขาเลยวะเนี่ย
หน้ากู เด้อหมาดูดหลอดกูแล้ว
จะไปลอยจะไปลาดเขาก็ไม่มีกระสุนไปลาดสงสารเลยที่เป็นไง
อ้าว ๆ
เกลียด โอ้โหมันฟาร์มหมดเลย
<laughs> ได้ยืนชุบอยู่หันมาแม่งดูดน้ำอยู่
ฟาร์มเกี้ยง
หมามันดูดน้ำได้ไงวะหมามันเลียไม่ใช่เหรอ
<laughs> เออมันเลียแหละ มึงอยากก็ไม่บอกดีเดี๋ยวกูเทให้ไอ้สัส
เฮ้ยมีรถมีรถเว้ย
ทำไมต้องมาเลียหลอดกูด้วย
มันไปไหนแล้ววะ
น่าจะมานี่แล้วล่ะ เฮ้ยโดนไปสิ
อะไรวะ
ความระเบิดไปแล้ว
ตะดาวหมดแล้วสองตัวเนี้ยโอ้โหน้องไอ
อ่า
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ
ตอนนี้ตอนนี้
มาพี่เก็บเอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยใครยิงวะ
รอพี่สวน
วุ่นวายแล้วมึงอะอยู่ไหน อยู่ไซ พี่ดันหนูยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยนะพี่หนูฆ่าตัวเดียวเองมั้ง
โอ้ยพี่ได้ตัวหนึ่ง พี่ได้ตัวเดียว ไอ้นั่นคือไปคนเดียวเราได้นะ
มันอยู่ไหนอะ
สวนพี่อ้าว
ถ้าไปเป็นกลุ่มยังไม่เคยได้เลย แต่ถ้าไปคนเดียวก็มีสิทธิ์จะตายเองเหมือนกันแหละ
เป็นไหนวะ
อืม
เออ นานเรียบร้อย
เอ้า
เรารู้
รวมได้แล้ว
อะไรเว้ย
กระสุนเก็บอยู่โอ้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 
เอ้าโอ้โหไอ้
อ้าว
งานเข้า
สามด้วย เจ็บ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 หนักครับ
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงหลังกำแพงนั่นแหละ
หนูดันฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ยิงตูดพี่อยู่เนี่ย
หัวหูแตกหูแตก
เราวิ่งดีที่พี่วิ่งแบบบอทเป็นนั่นเนี่ย ยิงกระทะไปสิ
จะโผล่หัวเยอะ
โอ้โห
หกสี่ในศพผม ผมอะครับ
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ว้าวทำไมอิ่มจังเลยกองนี้
เริ่ม
เออไม่ใช่กล่องนี้ไม่ใช่กล่องนี้นี่
เมกสาม
พี่อิ่มมากเลยพี่ไม่ได้ใช้อะไรเลย
เมก เมกเมกสามครับของผมอะ
นี่ต้องต้องกล่องนี้ต้องกล่องนี้เนี่ยนี่อิ่มของจริงกล่องนี้ครับ
<laughs>
<laughs> กระเป๋าสามด้วยโอ้ย คิวไอ้ดอกหล่นตรงไหนวะ
เออ ลองนี้จะเห็นโดนทับ
โอ้ยเหี้ย
แม่ครับแม่ครับอันนั้นของลูกนะครับของลูกนะครับ
ฮะ ดูกระเป๋าสิแฟนด้าพี่ตัวใหญ่แล้วเห็นปะ
<laughs> อิ่มอิ่มเลยใช่ไหมครับ
อิ่มเลยโหยของแต่งอย่างฟูอ่ะ ไปแคปก่อน
<laughs>
ขอบคุณ ของแต่งจากศพลูก
เลี้ยงลูกดีมากนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหโดนหัว
มึงวิ่งหนีทำไม เพื่อนมันอยู่ข้างล่างแน่เลยอ่ะ
อ้าวแม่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 
อุ้ย
อ้าวดัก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 พร้อมกัน หือ
ข้างล่างข้างล่าง
อ้าวหมวยเหรอโถยเราก็ยิงอยู่ตั้งนานหมวยโทษ
เอาพี่แตกหมดแล้วพี่ ซ้ำ
พี่ทำศพหนูทำไม
พี่ก็ทำไมไอ้ตัวนี้ยิงไม่ได้สักที
<laughs> เพื่อนมันอยู่ข้างล่างปะวะ
เออไม่ได้ปิดอ่ะ มันต้องปิดอ่ะ
เอาไปเถอะ
แม่แม่ไฟบ้านผมดับแล้วครับ
ไม่กินแล้ว
อ้าว แล้วเล่นได้ใช่ปะ
เล่นได้อยู่ครับ
อ๋อมันไม่เกี่ยวกับอันนี้เนาะ
ครับ
ไฟดับระวังเน็ตดับด้วยนะ
เอ้าทำไมเมื่อกี้ดูยิงดาวแล้วทำไมมันเอ้า
มันชุบกันมันชุบกัน
พี่พี่พี่ยิงพี่พี่ยิง
อ๋ออ๋อ
ล้มเสร็จแล้วมันเหลืออีกตัวหนึ่งแล้วมันยังไม่ตาย
มันชุบกันมันชุบกัน
เอ็ดดี้ มันจะให้ดูค่าดีๆไม่ได้เลย
ได้ได้ยินเสียงฝนตกไหมครับ
ไม่ได้ยินนะ
อ่ะฝนพี่ตกอีพี่หยุดละ
บ้านผมตกตกหนักมาก
โอ้บริเวณตรงนี้ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ
ทำไม
มีไอ้วอลสองอันตรงนี้
ตรงนี้พี่ตายบ่อยมากเลยไอ้วงเนี้ยวงตรงเนี้ย
ต้องต้องฆ่าบ้างได้บ้างเดี๋ยวพี่
มันเหมือน ยิง ยิงลุยมันไม่ได้สักที
เมื่อกี้มันดาวไม่ใช่เหรอสองตัวใช่ปะ
มีอาถรรพ์ตั้งแต่คิวโดนล้มตรงนี้แหละ ที่ว่าโดนลงหัวทีเดียวอ่ะไอเอเคอันนั้น ตั้งแต่นั้นมาชงเลยตรงนี้
ไม่เสียงทุกคนเบาวะชิบหายแล้ว
ไม่มีใครเสียงเบาหรอกคิวหูไม่ค่อยดีแล้วมั้ง
ไม่หูฟังหูฟังไว้ให้ดี มันบอกมันอยากได้อันใหม่มันบอก
อยากได้อันใหม่
ซื้อเอง
บอก <laughs> กำลังจะบอกให้บอก
<laughs> ซื้อเอง
โอนมาเดี๋ยวซื้อเอง
เหลือสามตัวครับ
เหลือสามตัว น้องไอซ์นี่ปิดเทอมยัง
ยังครับ ยังไม่ได้สอบเลยครับ
ปิด ปิดเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้ครับน่าจะต้นต้นเดือนมีนามั้งครับ ทำไมอะครับ
ถามถามเฉย
อ๋อครับ
ซีกนี้ไม่เจอน่าจะอยู่บ้านซีกนู้น ไม่ใช่มาลอยหลังเจออีกจริงล่ะ
โอ้โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอ เจอปะวะไม่เจอวะเออไม่ใช่ตาลาย
จริงด้วย
นั่นไง
นั่นไ
นั่นไง
เจอแล้ว
ง
แม่แม่แม่เจอแล้วแม่
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้โหหัว โอ้ยเจ็บขาแล้วดาแล้วเพื่อนชุบอยู่ สองตัวข้างบนอ่ะ
อ้าววิ่ง
ชุบกันชุบกัน
มันซ้ำศพ
อ้าวอ้าวมึงจะมึงไงมึงจะปั๊มศพเหรอ
อ่ะมันต้องโดดลงมาอยู่แล้วเรียบแล้วพี่เอาเลย พี่ โอเค
มันจะยิงขึ้นฟ้าทำไม
เฮ้ยพี่พี่ยิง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 
อ้าวมาของเยอะมาของเฉย
โอ้โหเข้าหัวซะ
มันย่อว่าดี ย่อเข้าพุงมันก็เลยเข้าหัว
โอ้โห
ผมผมรัดจุผมรัดใครมั่งอะครับ